สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอเมนูเทมปุระผักบุ้งนาและเทมปุระเห็ดเข็มทอง ผักบุ้งแม่เก็บมาจากนา ส่วนเห็ดเข็มทองเราซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ต เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปพอประมาณ รอให้น้ำมันร้อนและเบาไฟลง ลองหยดแป้งทอดกรอบลงไป เพื่อ test ดูว่าน้ำมันร้อนพร้อมจะทอดไหม เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ลองนำผักบุ้งชุบแป้งทอดลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟปานกลางไม่ต้องรีบนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ เป็นเมนูทานเล่นที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ และแล้วก็ทอดสำเร็จจนได้ ถือเป็นเมนูทานเล่นได้แทนขนมขบเคี้ยว ใครจะทานเปล่าๆก็อร่อยดี หรือจะทานกับน้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มไก่ก็อร่อยเช่นกันค่ะ FC ทุกๆท่านลองนำไปทำทานเล่นดูนะคะ อร่อยทำง่าย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ หน้าตาและสีสันถ่ายจากผลลัพธ์ที่ทำเองจริงๆ เอาไว้ครั้งหน้าจะมีเมนูอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอตัวไปทานเทมปุระก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ